ครับผมสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยจะมาสอน วิธีเพิ่มไลค์ นะครับ เพิ่มไลค์ให้เพจให้โพสต์นะครับ ส่วนมากจะเป็นโพสต์นะแต่เพจผมยังไม่แน่ใจ นะครับว่าจะทำได้ไหมเพราะว่าบางเว็บก็ทำได้บางเว็บก็ทำไม่ได้ ซึ่งวิธีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้กันนะครับ แต่ว่าวิธีนี้ก็มีความอันตรายอยู่ เพราะว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยน อย่างมีคนอื่นมาไลค์ให้เรานี่เฟซเราก็ต้องไปไลค์ให้คนอื่น นะครับ ซึ่งถ้าหากเจ้าของโปรแกรม หรือเจ้าของเว็บไลค์เนี่ย เอาของเราไปไลค์เยอะเกินอะไรพวกนี้มันก็จะส่งผลให้เฟซเราโดนบล็อกได้ ซึ่งการเพิ่มไลค์ด้วยวิธีนี้นะครับ เฟซที่ใช้ควรจะเป็นเฟซปลอม อย่าใช้เฟซจริงนะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะโดนบล็อกได้ตลอดเวลา ขั้นแรกนะครับ เราก็มาที่หน้า Google ก่อน จากนั้นทำการค้นหาเว็บปั๊มไลค์นะครับ ก็สามารถพิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่าปั๊มไลค์ เห็นไหมครับก็จะมีเว็บออกมาเยอะแยะเลยเว็บพวกนี้จะเป็นเว็บปั๊มทั้งหมด วิธีการเลือกนะครับเราก็สามารถเข้าไปดู แต่ละเว็บ เราสามารถไปดูว่าเว็บไหนที่มีสมาชิกเยอะๆ ซึ่งเว็บพวกนี้เนี่ยหลักการก็คือจะเหมือนกันนะครับ คือจะแบ่งสมาชิกเป็น2กลุ่มก็คือธรรมดานะครับก็จะได้ประมาณ50ไลค์ ดีเลย์10นาที ถ้าหากว่าเราต้องการเยอะๆก็ สมัครเป็น VIP ส่วนมากก็จะใช้บัตรเงินสด True นะครับโอนไปให้กัน แต่ว่าเราต้องเลือกเว็บด้วยเว็บนั้นจะต้องมีคนใช้งานเยอะนะครับ ดูอย่างนี้อย่างเว็บนี้ก็จะมีอยู่ใช้งานขนาดนี้ 405 คน ก็แสดงว่าวันหนึ่งก็ใช้เยอะเหมือนกัน เพราะว่าขณะที่ผมเข้าเนี่ยก็มีอยู่ 405 คนที่ใช้งานอยู่ ถ้าเว็บแบบนี้เนี่ยสมควร ที่จะใช้ VIP ได้นะครับเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะเราก็จะได้ไลค์ตามนั้น เว็บนี้ก็มี 309 คนนะครับ แต่เว็บนี้ error ไปละ แต่เว็บนี้ไม่มีบอกนะครับ เราจะเอาแค่2เว็บนั้น เว็บพวกนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะให้เราทำอย่างหนึ่งก็คือเปิดติดตาม นะครับ เราสามารถคลิกตามเข้าไปได้เลย ก็คือเปิดติดตามก็คือตัวนี้นะครับ follow ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องเปิดมาเป็น public นะครับ เปิดไว้เพราะเว็บพวกนี้นี่จะบังคับให้เราเลย เพราะว่าถ้าไม่เปิดเนี่ยก็ จะเอาเฟซเราไปกดติดตามคนอื่นไม่ได้เหมือนกัน คราวนี้การใช้งานนะครับผม ก็สามารถทำตามเว็บได้เลย นะครับ คือยืนยันสิทธิ์ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอปนะครับ แอปพวกนี้เนี่ยจะ เอารหัสโทเค็นของเรา เพื่อให้เฟซเราไปเชื่อมกับโปรแกรม รหัสโทเค็นตัวนี้ถือว่าเป็นตัวอันตราย เพราะว่าถ้าใครมีโทเค็นของเราเนี่ยสามารถเอาเฟซเราไปโพสต์ ไปกดติดตามไปไลค์คนอื่นได้นะครับ ยิ่งถ้าตัวนี้เนี่ยไปตกอยู่กับพวกแฮกเกอร์เนี่ยที่เก่งๆเนี่ยสามารถจะแฮกเฟซเราได้เลย โอเคครับขั้นตอนต่อไปเราก็กดโอเค ครับ ตัวนี้ก็จะมีโทเค็นอยู่ นะครับ ผมจะลองดูว่าจะได้ไหม กดมาเนี่ยเราสามารถคัดลอกตัวนี้นะครับก็คือตัวที่ผมเมื่อกี้แหละ คัดลอกออกไปให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้แหละครับคือโทเค็น ที่สามารถให้คนที่มีเนี่ยสามารถ เข้า Facebook เราได้ จากนั้นก็วางโทเค็นลงไปนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เห็นไหมครับเฟซเราก็จะเข้ามานะถ้าเราจะปั๊มไลค์นะครับปั๊มติดตาม ปั๊มไลค์อัตโนมัติ โอเคเราจะปั๊มไลค์นะครับ ตัวนี้มันก็จะมี ID Post ID Photo หรือ ID Comment เดี๋ยวผมจะไลค์ เอามาไลค์รูปนะครับลองดูไลค์โพส สมมุติตอนนี้เนี่ยมีคนไลค์อยู่35คน วิธีการคัดลอกลิงก์ของเราก็คือมาหาวันที่ที่เราโพสต์นะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยก็จะได้ ID Post น่าจะตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขอลองผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน เอา ID ไปใส่นะครับ แล้วลองกดไลค์ ระบบก็บอกว่ากำลังทำงานโปรดเปิดหน้าต่างนี้ไว้จนกว่าจะทำงาน โอเคครับได้28ไลค์นะครับ จากเมื่อครู่ที่มีนะครับ เมื่อกี้ที่ผมว่าเนี่ยมี63ครับเมื่อเราได้ โทเค็นมาแล้วนะครับ ก็เอาโทเค็นมาวางไว้ ครับแล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ ระบบก็จะล็อกอินเข้ามาให้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอา ID โพสต์มาใส่แล้วก็ปั๊มได้นะครับ แต่ว่าระบบก็จะดึงมาให้บางส่วนอยู่แล้ว เราสามารถเลือกเอาโพสต์ของเราได้เลย ครับ ผมจะเอาโพสต์นี้ครับจากมี65ไลค์ พอกดมาปุ๊บเลขก็จะขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการ เริ่มปั๊ม เห็นไหมครับเมื่อกี้มี65เพิ่มมา เป็น87นะครับ เพิ่มมา85นะครับ เมื่อกี้63นะครับเพิ่มมา20กว่าไลค์นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเรากดข้ามนะครับ แต่เวลา delay ตัวนี้จะประมาณ10นาทีเราถึงจะทำได้อีกครั้งหนึ่ง นอกจากว่าเราจะเป็น VIP นะครับถ้า VIP เนี่ย1นาที ซึ่ง VIP เนี่ยเขาก็จะต้อง เติมด้วยบัตร True เนี่ย50 บาทได้50แต้มนะครับ มาดูแลกวัน50 บาทนี้จะได้กี่วัน50แต้มเนี่ยจะได้อยู่3วันนะครับ ใน1ชั่วโมงจะปั๊มได้ 1,000 ไลค์ แต่เว็บพวกนี้เนี่ยมันจะปั๊มโค้ดได้อย่างเดียว นะครับ ชั่วโมงพันไลค์ ก็ทดลองเล่นดูนะครับผม แต่หลังจากเราล็อก เอาออกระบบแล้วปั๊มจนพอใจแล้วนะครับ จะให้ดีเนี่ยเราควรมาทำการลบแอป Facebook ออก เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบเอาของเราไปไลค์คนอื่น ให้เข้าเฟซนี้นะครับผม Facebook Setting Tab App นะครับ Application เข้าเว็บนี้ไป ระบบมันก็จะบอกนะครับว่ามีแอปอะไรบ้าง ที่เราได้ยืนยันไป เราก็ทำการลบทิ้งไปเลยนะครับ โอเคแอปลบไปละ พอเราลบแอปไปเนี่ย ระบบก็ไม่สามารถที่จะเอา เฟซของเราไปกดไลค์ไปกดติดตามให้คนอื่นได้นะครับมันก็จะเป็นการป้องกันเฟซเรา ไม่ให้ Facebook บล็อก นะครับ ครับผมก็ลองดูนะครับลองทดลองเล่นดู ถ้าอยากได้ไลค์เยอะๆก็เติม VIP เอานะครับก็หาเว็บ ที่มีคนเล่นเยอะๆนะครับแบบที่ผมบอก โอเคครับผมสวัสดีครับ